<laughs> นี่บ่แม่นเห็นแต่ฟิวน้องอาเซ็งกินเด้ออาเซ็งเฮ็ดเวียกก็มีคือกันเนาะอาเซ็งเนาะ นี่โดนแล้วบ่เห็นกัน มักยกแต่สองนิ้วแล้วก็เคลื่อนเคลื่อน คือเอื้อยเจ้าบ่เคลื่อนเลยเจ้าคืออ้ายแท้เวลาเอื้อยมันท่าน่ะ เอาไปล้างล้างแล้วก็ใส่แกงป่าแล้วก็ได้แล้ว โอ้ น้องอาเซงบอกว่า สงสัยน้องอาเซงแบบกินกินแล้วล้างล้างแล้วเทลงหันกินกินล้างล้างแล้ว เทลงหันแล้วมันออกมาติ เฮือนน้องอาเซงอยู่สามคนเฮือนน้องนาลาก็อยู่สามคน ทางนั้นก็สามเอื้อยน้องทางนี้ก็สามเอื้อยน้อง โอเค เอื้อยเฮ็ดน้องนั่งเบิ่งรอท้าเนาะรอท้ากินข้าวเนาะ
น้องตำเจียวดิน้องเพิ่นกัน
น้องเจ้าคนนี้ซื้อหยังเกาะ เม่ง
กินยังกินน่ะ
ผู้เบิ่งจนได้เนาะอาเซงเนาะ น้องอาเซงไปตลาดมื้อนี้ไปเฮ็ดหยังวะ ไปเฮ็ดหยังเอามาเบิ่งโอเคนี่ไปซื้อเกิบ
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ No no ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง มีเงาไม้เอาไว้ให้พักพิง มีให้เธอเอาไว้ยามอ่อนล้า เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า ทะเลสีครามที่ทอดยาว เห็นความรักฉันบ้างไหม
สบายดีเนาะสบายดีเมื่อสุผู้สุคนเลยพบกับน้องฟาร์มอีกแล้วเนาะมื้อนี้น้องฟาร์มกับสิพาทุกคนไปตะลุยบ้านห้วยแกงเนาะไปเลาะบ้านพี่น้องเอ้ยอยู่ซื่อๆบ่มีเวียกหยังเฮ็ดเนาะแล้วก็ดนแล้วที่น้องฟาร์มบ่ได้มาเลาะบ้านแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้น้องฟาร์มสิพาทุกคนไปเลาะบ้านกันเนาะแต่ก่อนอื่นหมดทุกคนเดี๋ยวน้องฟาร์มสิมาอัปเดตให้เขาที่น้องฟาร์มทุกเทื่อมาบ้านห้วยแกงต้องได้แว่เนาะทุกคนล่าสุดน้องฟาร์มคิดว่าเขาเจ้าเกี่ยวแล้วแต่บ่ได้เกี่ยวเนาะมาเบิ่งนำกัน ลมหมดเลยโอ้โห ปฏิเท้า โอ้โห ทุกคนเสียดายขนาดเลย เขาบักงามๆเนาะสุดท้ายเป็นแบบนี้ แต่ว่าเขาเจ้ายังบ่ทันเกี่ยว ทีแรกน้องฟาร์มคิดว่าเขาเจ้าเกี่ยวแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ได้เกี่ยวแต่เป็นเขาลมหมดเลยน่าเสียดายเนาะพี่น้อง นี่บ่แม่นเห็นแต่ฟิวน้องอาเซ็งกินเด้ออาเซ็งเฮ็ดเวียกก็มีคือกันเนาะอาเซ็งเนาะ
เออ
เอาจะมีหม้ออันนี้เด้ติ
มี
เอาเจ้าซื้อด้นแล้วติเอ้ยฟาร์มคือบ่ฮู้ว่าจะมีหม้ออันนี้
โดนแล้วตอนนั้นทางบ่ได้เฮ็ดเฮือนอยู่แล้ว
แต่ว่าแต่ละเทื่อหันจะบ่ได้เอาออกมาใส่ซื่อๆมื้อนี้เอาออกมาใส่ก็เลย ล้างเฮ็ดหยังกินนี่ เบิ่งได้บ่ <laughs> เบิ่งได้บ่
<laughs> ปลา
อ๋อนี่เลยน้องอาเซ็งกำลัง แกงปลาเนาะแกงปลานิลซื้อจากอันนั้นหั่นบ่ อยู่นี่นะฟาร์มไก่นี่นะ อ๋อจะไปในเมืองติ จะไปมื้อใดละ ไปมื้อเช้านี้
อืม
บ่ฮู้เลยเนาะว่าจะไปในเมือง มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่หรือว่าไป
บ่ได้เอากับดาราไป
เจ้ากับนาราไปในเมืองหั่นวะ มื้อเช้านี้พากันไปเอ้ยฟาร์มบ่เห็นเลย น่าจะแม่นตอนที่เอ้ยฟาร์ม ไปนอนเสื่องอยู่ในเฮือนติเนาะ
บ่ตอนนั้นมาก็เห็นได้ตอนนั้น
แสดงว่าเอ้ยฟาร์มบ่เห็นพวกเจ้าซะนะ ลืมบ่เงยหน้าขึ้นนะ <laughs> นี่เลย แม่นพี่สังอันนี้ โอ้ <laughs> ของกินคือมาไว้กับเกิบ <laughs> หมดกัน
บ่นี่ เมื่อกี้น้องใส่ข้าวไว้นะ
อ๋อน้องชายเอามาไว้เอ้ยบ่เอ้ยฟาร์มเห็นอันนี้เนาะเอ้ยฟาร์มคิดว่าแม่นอันนั้นนะ
เออเออ
มากอันมันเผาที่มันอยู่กับดินเฮาปลูกกับต้นเขาหั่นนะ
อืม
เอ้ยฟาร์มคิดว่าแม่นตัวนั้นนะเอ้ยฟาร์มว่าสิมาเบิ่งแต่ว่ามันเป็นคิงเนาะมาแล้วเจอเกิบกับของกินปลานำกัน กำลังเฮ็ดแนวกินแลงกินข้าวแม่นบ่
อืม
นี่เลยอยู่นำกันซ้ำไอ้น้องเนาะ
อืม
มีน้องชายแล้วก็น้องสาวแล้วก็น้องอาเซ็ง3คนพ่อแม่บ่อยู่พ่อแม่ไปให้ นี่โดนแล้วบ่เห็นกัน มักยกแต่สองนิ้วแล้วก็เคลื่อนเคลื่อน คือเอื้อยเจ้าบ่เคลื่อนเลยเจ้าคืออ้ายแท้เวลาเอื้อยมันท่าน่ะ อาเซ็งซ่อนเคล็ดลับน้องเด้อดูให้บ่ต้องอาย
บ่ฮู้เราอะแม่นเราบ่ค่อยเข้ากล้องล่า
เราบ่ค่อยเข้ากองไล่แล้วเราอายเนาะ นี่เลยมาเธอได้เรามีแต่ยิ้มแล้วก็หัวแล้วก็นี่หลบกองหมู่เจ้ากลับแล้วบ่น้องด้วยจี้นะ
กลับแล้ว
กลับแล้วเนาะ
โดย
โอเค พุ่น เจ้าสิเก็บอันนั้นใส่แกงป่าของเจ้าหั่นนะ อ้าว บ่นี่เด้อันนี้ก็มีนี่เด้
แต่
เจ้าต้องเอา
ก็มีแต่ค่อยติดเตียหลังอ่ะ
เจ้าต้องเอาอ่อนๆน่ะ นั่นแหละ
เอาอันนี้ให้แหละ
เอาอ่อนๆนั่นแหละดีเด้ตัวนั้นก็อ่อนอยู่นี่ ใบนั้นหันก็อ่อน เก็บอันอ่อนๆแกงไปเราจึงได้กินน้ำถ้าเจ้าเก็บแก่ๆเราเจ้าย่ำบ่ได้ <laughs> นี่เลย นี่เด้ เอาบ่ฮอดติ นั่นแหละ สิเก็บใบมะขามไป ใส่แกงป่าเนาะเป็นตาสะอ่อนเด้นี่ เก็บต้มไก่แกงป่าเมี่ยงกะมาเก็บอยู่นี่เลยน้องอาเซงเห็ด คักขนาด <laughs> ดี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  บ่ท้าไปใส่ไก่เนาะ
โอ้อันนี้
เงินเฮียแล้วอาเซงเอ้ย <laughs> เก็บไปเก็บมาเงินเฮียบ่ได้เด้
วันนี้มันเท่าแล้ว
มันเฒ่า <laughs> มันเฒ่า มันแก่ น้องอาเซงบอกว่าใบอันนี้มันเฒ่าแล้ว โอเคได้แล้วแหละ ยังบ่ไล่บ่
บ่พอติแท้
ใส่หลายๆให้มันส้มๆนี่เด้นี่
นี่บ่มี
นี่เด้อันนี้ก็ได้นี่ นั่นแหละ เจ้าล้างบ่หรือบ่ล้าง
ฮะ
<laughs> บ่ล้างเลย มันอยู่บักสูงๆ
เอาคนมาเรียก
เอาไปล้างล้างแล้วก็ใส่แกงป่าแล้วก็ได้แล้ว
เรื่องแม่ยังมีอ่ะ
โอ้
โอ้มีอ่ะ
น้องอาเซงบอกว่า สงสัยน้องอาเซงแบบกินกินแล้วล้างล้างแล้วเทลงหันกินกินล้างล้างแล้ว เทลงหันแล้วมันออกมาตี
บ่แม่นนะ
น่าจะแม่นแหละ โอเคเดี๋ยวเอ้ยฟาร์มไปเฮือนนาลาก่อนเด้อจักหน่อยมาห้าไหม
เดี๋ยวจะได้เอามากินข้าว
โอเค นี่เลย ตู้ไม้น้องนาลาเด้นี่ ตู้เสื้อผ้ามื้อนั้นน้องนาลาว่า ใหญ่โพดน้องนาลาเอามาบ่ได้ มาหดน้องปึ๊บน้องนาลาเอิ้นเอ้ยฟ้ามาพีมาหาข่อยในเฮือน คิดว่าเฮ็ดหยังนี่เลย เพิ่นเฮ็ดเสส่วนเนาะ เสส่วนแซ่บๆ แซ่บๆกินกับน้องๆอ่ะพ่อแม่บ่อยู่ว่ะเนาะอัน นั่นละ
บ่อยู่เพิ่นคิดว่าพ่อแม่มาเพิ่นเลยบ่มา
อ๋อเจ้าคิดว่าพ่อแม่มาก็เลย คิดว่าพ่อแม่มาก็เลยซื้อเสส่วนนี้ท่าเพิ่น แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาซ้ำเนาะ
แม่เพิ่นอยู่ในฝึกนะหนู ไหนกินแล้วค่ะ
เฮือนน้องอาเซ็งอยู่สามคนเฮือนน้องนาลาก็อยู่สามคน ทางนั้นก็สามเอื้อยน้อง ทางนี้ก็สามเอื้อยน้อง โอเคเด้อน้องนาลาเอ้ยฟ้าเมืองก่อนเด้อปะนี่นะ
โอ้
มาแวลิ้นซื่อๆมาเบิ่งว่าน้องนาลาเฮ็ดหยังซื่อ
กินใส่ส้มกันไหม บ่กินใส่ส้มกัน
<laughs> ได้แล้วได้แล้ว
กินไม่ได้
กินเลยกินเลย
กินเชฟชวนก็แม่
โอเคได้แล้วบ่เป็นหยังเทื่อหน้าเทื่อหน้าไปกินอยู่เฮือนเอื้อยฟาร์มเอื้อยฟาร์มกลับแล้วเด้อสนะเด้อ
เอากินเชฟชวนก็แม่
ไปใส่หมดแล้วเด็กน้อย
ไปแล้วไปป่าแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปคนนี้กินเชฟชวนไปใส่ไปใส่
กลับมารถแล้วบัดนี้ นี่ กำลังมาจะเออีกแล้ว ทางลุ่มก็กำลังกินข้าวมาทางนี้ก็ ล้างผักเขาแล้วล่าสุด สิมาจะเออีกแล้วติมาช่วงแรกนี้เจอแต่คนกินข้าวเว้ย เทื่อหน้าเอ่ยฟาร์มสิ ตั้งหน้าตั้งตาแต่งตัวงามๆไปเลาะกินข้าวเฮือนผู้นั้นผู้นี้เนาะ น้องประดาวเนาะ <laughs> เทื่อหน้าเอ่ยฟาร์มสิแต่งตัวงามๆแล้วก็ เลาะเฮือนคนนั้นเลาะเฮือนคนนี้กินข้าวคนนั้นคำหนึ่ง สองคำคนนี้คำหนึ่งสองคำแล้วก็เมื่อ มาช่วงตอนแรกนี่เจอแต่คนกินข้าวเด้เทื่อหน้าเอ้ยฟาร์มก็ตั้งใจ แต่งตัวมาเลาะกินข้าวเลยพอดี
เจอกับคนกินข้าวมาช่วงนี้เนาะ
แม่น
เฮ็ดหยังกินน่ะสอง้คนเลยเนาะ
ครูเบิ งจนได้เนาะอาเซงเนาะ น้องอาเซงไปตลาดมื้อนี้ไปเฮ็ดหยังวะ ไปเฮ็ดหยังเอามาเบิ่ง
โอ้เสื้อขวา
โอเคนี่ไปซื้อเกิบ
โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะใส่แบบมะขามเนาะ
เบอร์หยังนี่เบอร์ 38ป้าเจ้าใส่เกิบเบอร์38 พุ่นติ
โอ้ คน แบบว่า ใส่มะขามใส่อะไร
ปะโธ
ไปไปลงลงลง
ข้าว
เอ้ยคิดว่าเจ้าใส่36วะนี่
แม่
สบาย
ไปลงไม่ไปลงอ่ะดู
ไปเลย
เท่าใดนี่คู่นี้นี่
เส้นฮะ
อันนี้ใครเฮ็ดฝีมือใครเนี่ยอาเซงป่ะ
เส้นฮะ
อืมเนอะ
อาเซงเป็นคนเฮ็ดกิน
โอ้อาเซงเป็นคนเฮ็ดกิน อันนี้สู
ได้
โอเค
ตรนี้เอามาแต่ใส่นี่
ฮะ
สูตรนี้เอามาแต่ใส่
โอเค เอื้อยเฮ็ดน้องนั่งเบิ่งรอท้าเนาะรอท้ากินข้าวเนาะ
น้องตำเชี่ยวดิน้องคนใด
น้องเจ้าคนนี้ซื้อหยังเกาะ
ไม่
เม่ง
น้องเม้ง
น้องเม่งเนาะบ่เคย
เบ้าเม้งเนาะ
เห็นหน้าเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองตั้งแต่เอื้อยลิ้นนำอยู่เจ้ามานะเห็นน้องชายเจ้านี่นะ
สื่อเม้ง
เราเป็นคนขี้อายเด้นี่ ยืนเบิ่งซำนี้เรายังบ่เงยหน้าขึ้นมาเลย
เออแม่เราก็
เราคืออาเจ๊งเลยเนาะ น้องชายนาลาหันกะ
เรายังไอกว่าเจ๊งแล้ว
ขี้อายขี้อาย
กับเจ้าก็หน้าตาคล้ายๆกันเลยคือได้
อะแม่น อายกว่าอาเจ๊งได้นี่เราบ่กล้าเงยหน้านี่นะ
คนนี้ก็แก้มบ้องป่ะแก้มบ้องนี่ก็บ้องป่ะ
ยิ้มเบิ่งดูแก้มบ้องอยู่บ่แก้มคือของเจ้าบ่ คนนี้นะ
มันก็สิโน่
<laughs> เราอาย
ไปพอแล้วเข้ากินน้ำเลย
กินอะไร
โอเคโอเคเอาเลยเอาเลยกินเลย
บอกกินน้ำแม่
กินเลยกินเลยเอ้ยฟาร์มซีไปป่าแล้วซีกลับแล้ว
บ่แม่นะน้องเซ็งเก่งมันแน่เราอยากกินน้ำ
<laughs> กินให้แซ่บๆเด้อกินให้มันมืดเด้อ
บ่กินน้ำก็แม่
บ๊ายบายเด้อน้องปะได้บ๊ายบาย
มากินเขาไว้ค่ะ
เอาเลย ไออิ่ม
น้องอาเซงกัดได้กินข้าวนำบ๊ายบายน้องอาเซงแล้วเจอกัน จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บผักเด้อ โอเคบ๊ายบายเราเจอกัน